อยู่ก็เอางัดขึ้นมาเลย มาแล้ว ไซส์สวยครับ ประมาณกิโลนึงนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห ครับ นั่นนะ ไซส์ใหญ่มากครับผม ดูตัวกันครับ ประมาณกี่กิโลนะครับผม คร่าวๆก็อยู่ 5 กิโลนะครับผม ตัวนี้คร่าวๆ 5 กิโลนะครับ สุดยอดมากเลยครับ วันนี้ไม่ผิดหวังครับผม ตามหาเจอแล้วครับ แบตก็หมดนะครับผม กำลังชาร์จอยู่พอดี ปลากินนะครับผม ก็ต้องรีบวิ่งมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผลงานปลารวมนะครับผม ปลานิลนะครับ ที่ตกกันมาตั้งแต่เช้านะครับผม ได้ประมาณเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดแปดตัวนะครับผม ไซส์สวยๆก็มีนะครับผม แล้วก็ปลาจีนอีกหนึ่งตัวนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผม จัดไซส์โบ้มาหนึ่งตัวแล้วครับ ปลานิลเจ็ดแปดตัวนะครับ ได้อยู่ครับ ถือว่าสนุกนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่กลับมาถึงบ้านนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ